แข้งซ้ายทำท่าไม่ดีครับมาเร่งได้ยก4ครับย้ำแค้นนะครับฤทธิพันธ์
ยกแรกยกแรกยกแรก
คู่นี้ครับคู่ที่3ครับภูสิงห์คลองสวนภูรีสอร์ทมุมแดงนะครับต่อน้ำหนัก1ปอนด์ให้กับเพชรมงคล
ยกแรกใสๆยกแรกใสๆ
สามารถพยัคฆ์อรุณยิมครับ มุมแดงนี่ช่าง115ปอนด์นะครับส่วนน้ำเงิน116ปอนด์ ล่าสุดก็เจอกันมาในศึก PTT มวยไทยพรีเมียมครับที่ราชดำเนินวันนั้นนี่ชกรายการเงินล้านเลยนะครับเป็นภูสิงห์เป็นฝ่ายเฉือนชนะครับ
เฮ้ยเชียร์แรงๆหน่อยเว้ยเชียร์แรงๆหน่อยกองเชียร์
ทำท่าไม่ดีนะครับภูสิงห์ไฟนั้น เลยต้องทำให้ภาคที่2เกิดขึ้นครับ มุมแดงจากศรีสะเกษนะครับภูสิงห์เพชรมงคลจากระยอง ติดตามกันนะครับคู่ที่3มวยมันวันศุกร์สัญจรมาที่สนามกีฬากลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
เอาใครขึ้นเป็นพี่เลี้ยงกับผู้เชียร์ ผู้เชียร์ ผู้ใดขึ้นพี่เลี้ยง
ทีมงาน PTD นี่ขนชุดใหญ่เลยครับ 4คู่เอกจากเมืองกรุงครับ
อ๋ออ๋อ
<laughs> นี่ครับโอ้โหวันนี้ของดีเลยครับ มวยมันวันศุกร์นัดพิเศษครับ
ยกแรกยกแรกยกแรก
ไปแล้ว2คู่
เคยแพ้มาครับเคยแพ้มาเคยแพ้มาเคยแพ้มาที่ราชดำเนิน
มาถูกอกถูกใจแฟนๆเลยครับ นี่ครับวันนี้
แต่ถ้าต่อยภูธรเราไม่กลัวครับ
ผู้ใหญ่ท่านสำคัญเลยครับท่านประธานดิ่งคลองสวนภูรีสอร์ทนะครับแล้วคุณสำนวยศาสตร์นะครับ
จิต กำลังใจเยอะกำลังใจเยอะแล้วต่อยภูธรไม่กลัววันนี้กำลังใจเยอะ
ในฐานะ นายกสมาคมกีฬามวยไทยนายขนมต้มครับวันนี้ก็นี่แหละครับ
เฉพาะรถตู้ก็สองคันรถตู้เต็มเต็มครับ
ส่งเสริม
อ่า
เยาวชน
ออกแรงเลยออกแรงนั่นแหละ
เสริมนักชก มวยดังมวยเอก วันนี้ให้มาทำการแข่งขันที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
เชียร์แรงหน่อยกองเชียร์เชียร์แรงนะ
ยกแรกลองคู่เอก
พอเตะซ้ายบอกเชียร์แรงๆนะ
ภูสิงห์คลองสวนภูรีสอร์ทครับ
ยับยับเราออกตีนด้วยเลย
ของท่านประธานดิ่งคลองสวนภูรีสอร์ทนะครับแล้วก็นับเตลำไซครับคุณลำไซลูกพญาพิชัย ส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่ก็ หัวหน้าค่ายนี่ก็ตำนานยอดมวยเมืองไทยเช่นกันครับทั้งผู้ก้องธรณีที่สามารถพยัคฆ์อรุณครับ
ผู้ใดครับ
ถือว่าเป็นยอดมวยอันดับต้น
เด
ครับมาดูครับลูก
เดเด ยืดไว้ขวางไว้ยืดไว้เดยืดไว้เด
พยายามมวยสวยงามอยู่แล้วนะครับเพชรมงคล ไฟนี้มีหมัดมีศอกมาเสริมด้วยครับ
ยืดไว้ยืดไว้ยืดไว้ลาปั้มยืดไว้
ซ้ายนะครับออกสวยในขณะที่ภูสิงห์ในถือว่า
เข้าไปคนหนึ่งแล้วเข้าไปคนหนึ่ง
เหนียวนึบนะครับยังไม่เร่งไม่รีบนะครับ
เข้าไปคนหนึ่งแล้วเข้าไปคนหนึ่งเด็กเข้าไปคนหนึ่ง
เพียงยกแรกเท่านั้นนะครับ ขยับเข้าไปเพชรมงคลก็ไม่กลัวเหมือนกันนะครับเคยแพ้มาวันนี้ก็ตั้งใจที่จะถอนแพ้ให้ได้แล้วครับ
ช่วยยกหน่อยเพชร
แถวแนวหน้าเลยนะครับทั้งคู่ครับ
ยกแรกครับยกแรกครับเด้
มีผลหรือไม่มีผลครับมุมแดงต่อให้นะครับภูสิงห์115เพชรมงคล 116 ครับ
กำลังใจดีครับวันนี้ออกอาวุธมีน้ำหนักนะ
ครับวันนี้
ยืดไว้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  ยืดไว้เดี๋ยวยืดไว้เดี๋ยว
มีพี่เตียนคฤหาสน์มีพี่ก้องธรณีพยัคฆ์อรุณแล้วก็ยอดมวยรุ่นจิ๋วคนปัจจุบันครับฉลามชนสามารถพยัคฆ์อรุณยิมครับ ปัจจุบันก็ครองตำแหน่งแชมป์ 105 ปอนด์ของราชดำเนินก็มาเชียร์อยู่ที่นี่ด้วยครับ
เด้หมด ยกแรกหมดยกแรก
หมดยกแรกครับพยาครับวันนี้ท่านให้เกียรตินะครับมอบถ้วยรางวัลให้กับนักชกคนเก่งของเราครับฤทธิพันธ์พันดักรัตนบุรีครับนี่โชว์ฟอร์มได้แจ่มแจ่มถือป้ายกรอบ
ยกสองยกสองครับ
ยกที่สอง ตามกันต่อเลยครับรองผู้เอกภูสิงห์คลองเสริมบุรีสอร์ทกับเพชรมงคลสามารถพยัคฆ์อรุณยิม
นี่บางละคืนเลยบางละคืนเลย
ขอบคุณบริษัทบุญส่งโอสถจำกัดนะครับยาดมล็อกปักเกาหลียาดมตราอาปาเช่
กองเชียร์เราเยอะวันนี้กองเชียร์เราเยอะ
น้ำมันยางตราโอวาวินแป้งโยคีน้ำสบู่วงกลมยาดมตราไผ่คู่คนสวยมีไว้ดูไผ่คู่มีไว้ดม
กองเชียร์เราเยอะกองเชียร์เราเยอะวันนี้
เข้มโดนจนหยดสุดท้ายพร้อมด้วยบริษัทแทนดูโลไทยแลนด์จำกัดปั๊มน้ำแทนดูโลทนแกร่งแรงประหยัดคุ้มค่ารับประกัน2 ปี สอบถามเพิ่มเติมโทร 0925898889 ครับ
โอ้จังหวะจะเกี่ยวนะครับโดนหมัดขวาบวกหล่นลงไปแต่ลุกขึ้นเร็วนะครับกรรมการยังไม่นับ
ไม่ได้โดนไม่ได้โดนเสียจังหวะเสียจังหวะ
สิงห์พยายามจะเล่นเกมเร็วขึ้นนะครับ
ดีขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย
วงในเหนียวนึบแต่ว่ายังไม่เบียดยังไม่ปล้ำนะครับในขณะที่เพชรมงคลหักหน้าคอยแย่แล้วก็ออกแข้งซ้ายลีลาจังหวะฝีมือเหลี่ยมเชิงถือว่าสวยงามครับ
เอาละครับเริ่มจะเข้มข้นแล้วนะครับ
ใส่เลยใส่เลยเดี๋ยวนี่
มีหลายจังหวะที่มุ่งมามุ่งมากันแล้วครับ
อยู่มุมน้ำเงินเนี่ย อยู่ไหน เอฟอยู่ไหนอ่ะ
ภูสิงห์ครับมุมแดง FC จากศรีสะเกษครับส่วนน้ำเงินนี่ระยองครับขวามีไว้ยืนประเภทเตะซ้ายต่อยซ้ายซ้ายไว้ออกหมัดซ้ายทิ่มครับ ภูสิงห์ก็ยกการสูงปักหลักกันใกล้ๆครับ ยืนกลางเวที ขวาจากศรีสะเกษนะครับซ้ายระยองแข้งขวาแต่ว่ายังคงบังอยู่ครับ นี่ครับ มา ตบซ้ายแล้วนี่แหมเดี๋ยวดู
เตะตามด้วยเลยเตะตามด้วยเลย
ซ้าย
ยืดไว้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 
นี่ครับแดงเขาดาวดังจาก เกต น้ำเงินนักชกจากระยองครับซ้าย
เอาดิเอาดิเอาดิดึงแล้วเอาดิ
ครับ มีจังหวะกระแทกหมัด 1-2 เข้าไปก่อนครับเจ้าเพชรมงคล
ยกสองยกสองยกสอง
ซ้ายนะครับถือว่าเป็นอาวุธเด็ดนะครับของเพชรมงคลโอ้โหแต่ว่าภูสิงห์
เขายึกมาออกเลย
แรงนะครับชูแข้งขวานำไปก่อน ที่นะครับยังไม่เบียดไม่ปล้ำในมาชิงจังหวะออกก่อนนะครับซ้ายกับขวา ออกแข้งแล้วนะ
ขึ้นบอลเขาขึ้นบอลเขาขึ้นบอลเขา
ไม่ถนัดกรรมการต้องแยกก่อนครับ
30 วิครับยกที่2วันนี้ภูสิงห์ก็มีหมัดรบกวนใจด้วยนะครับ เพชรมงคลก็
สองยกสองออกก่อนเลยออกก่อนเลยออกก่อนเลย
สวนครับรอปบอมด้วยซ้าย แข้งขวายังติดบริเวณท่อนแขนครับ รูปร่างดูว่า
ยึกเอาเลยเอาดิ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 
สูงใหญ่กว่าเดิมพอสมควรเลยครับ จะแก้มือได้ไม่ได้ครับค้างคาใจกันมาจากเวทีมวยราชดำเนินครับ
เอาดิยึกก่อน
วันนี้จากรายการศึกเพชรยินดีมวยไทยพรีเมียมครับในวันพฤหัสบดี
หมดยกสอง
หมดยกที่2ครับโอเค
ก๊อฟ ก๊อฟได้ยินเปล่า อาชีพ50,000นะเดินเบียดไปเลยเดินเบียดไปเลยออกแรงเลย ก๊อฟ
โยกนี่
มอง
ก๊อฟ
เลยนะครับเลยนะ
เฮ้ยเฮ้ยก๊อฟก๊อฟ ก๊อฟ ก๊อฟขวาแล้วก็ตั้ง
100,000นะ
ครับบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดครับผู้ผลิตและจำหน่ายไดซิลีนนะครับไดซิลีนใช้ทาบรรเทาอาการปวด
100,000 นะ
อักเสบ
ก๊อฟ
ข้อเอ็นและกล้ามเนื้อนะครับวันนี้จะมอบรางวัลให้กับคู่เอกนำรายการคู่ละ
100,000 นะ
2,000 บาททุกสัปดาห์นะครับคู่เอกประจำสัปดาห์นี้ครับแดงคือธีรพงศ์จากเพชรบาง
100,000นะก๊อฟ ก๊อฟ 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 เอ็งเคยทำได้นะ100,000นะฉีดนะ
เหนือพยัคฆ์วอสังประภัยนะครับ
ต่อไปยกสามต่อไปยกสาม
ขอบคุณครับ น้องๆสาวสวยน่ารักเลยครับ
อัดฉีด 100,000
ยกที่ 3ขอบคุณบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดครับผู้ผลิตและจำหน่ายเยล
เดินเลยเดินแรกเลยขยันออกเลยเดินเบียดไปเลย
และตะกุลเอลตะกุล
ต่อยทรงนี้เป็นรองเขาเดินเบียดไป
รวมถึงกี่ออฟ
เดินเบียดไปเดินเบียดไป เดินเบียดไป
เขาลอย
แล้วเดินเบียดเลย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  เดินเบียดไป ยืดไว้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 
มีสวัสดิการ
ขึ้นบนเขาขึ้นบนเขาขึ้นบนเขา เดินเบียดเลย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  ต่อยเตะไปต่อยเตะไปต่อยเตะไปยืดไว้
ยกนะครับเข้า
ตีได้ตีตีได้ตียืดไว้ดิ
ตีเข้ม ทางด้านของเพชรมงคล
มีหมัดด้วยมีหมัดด้วยมีหมัดด้วย
นะครับออกกันด้านซ้ายต่อยหมัด
เอาดิเอาดิ เดินเบียดไป ต่อยไปด้วยต่อยกัน
ยกร้อนแต่ในโอ้โหวงใน
ต่อยด้วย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  ต่อยด้วยละ ละต่อยแล้วเตะต่อยแล้วเตะขวางไว้ขวางไว้ขวางไว้ยืดไว้ยืดไว้ยืดไว้ ดี เฮ้ย ต่อยด้วยต่อยด้วยต่อยด้วย ต่อยแล้วเตะด้วย ต่อยแล้วเตะด้วยต่อยแล้วเตะด้วย ต่อยด้วยต่อยด้วยต่อยด้วยเอาดิ ตี ตีไปตีไป ต่อยด้วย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  ต่อยด้วยต่อยด้วย ดีดันไป ยืดไว้ยืดไว้ยืดไว้
แต่ว่าดูครับ
ยืดไว้
มงคล
ยืดไว้
ไม่ให้
ต่อยซ้ายด้วยต่อยซ้ายด้วยอย่าเตะอย่างเดียวดิ เออต่อยด้วยต่อยด้วยเตะเออละต่อยไปเออละ เร็ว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  เออเออต่อยแล้วเตะต่อยแล้วเตะดิไปกอดทำไมอ่ะ เออดิ ดันไปเออดันไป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 เออเร็ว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  เร็ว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 เขาหมดแล้วเขาหมดแล้วเขาหมดแล้วเออเออเออเร็ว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 เออเร็ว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 เขาหมดแล้ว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 โอ้โหเร็ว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  เร็วเร็วเร็ว โอ้โห ดันไปดันไปดันไว้ดันไว้ โอ้โห โอ้โห เร็ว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  ต่อยไปซ้ายไปเออดันไปดันไว้ดันไว้ดันไว้เออดันไว้ดันไว้เขาหมดแล้วเขาหมดแล้วตีตีตีไปตีไป ซ้ายซ้ายต่อยด้ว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 ยเขาหมดแล้วเขาหมดแล้วเออต่อยด้วยต่อยด้วยโอ้โห หายใจลึกหายใจลึก เอ้ายกสี่
ออฟอย่าตั้มนะ 02662 655 จากโคราช ลูกหลานชาวจังหวัด
เขาหมดแล้วเขาหมดแล้วเบียดไปเลย
อยุธยาครับ เบียดเลยครับ เอา สนใจ ในกีฬา ไม้มวยไทยด้วย ต่อเลยครับ
เออ
ใส่ นี่ครับแล้วก็ป้องกันแชมป์พิเศษจากโซลู
ต่อยแล้วเตะต่อยแล้วเตะ
ประกันตัวถาวร
เออ
21โซลู บริการไกลไหนสะดวก
เออ
โตโยต้า
หมัดซ้ายหมัดซ้าย เออ หมัดซ้ายหมัดซ้าย ต่อยด้วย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  ต่อยด้วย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 เออเออต่อยด้วยต่อยด้วยซ้ายอ่ะเออเออเอาดิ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  เอาดิเอาดิเออเอาดิเอาดิต่อยแล้วออกตีนดิ
มาชกในเกมตั้งรับบ้างครับเพชรมงคล
เอาดิ เออเออต่อยแล้วออกตีนดิต่อยแล้วออกตีนดิ เออ เออเด้ยืนดิยืนดิยืดไว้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  ยืดไว้เออ
กรรมการแยกครับ
เดินเลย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  เออเดินเลยเดินเลย ต่อยแล้วออกตีนต่อยแล้วออกตีน ต่อยด้วยต่อยด้วยต่อยด้วยเอาดิเอาดิเออเร็ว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 เออขวางไว้สกรูแทง ขวางไว้ ขวางไว้ขวางไว้
แต่ว่า ดูครับเจ้าเพชรมงคลก็คอย
ต่อยด้วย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  ต่อยด้วยต่อยแล้วเตะต่อยแล้วเตะต่อยหมัดด้วยต่อยหมัด ต่อยหมัดดิต่อยหมัดดิ เออ เร็ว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 ต่อยหมัดด้วยดิเออต่อยดิต่อยดิต่อยดิ ต่อยดิต่อยดิ เออเออเออ ต่อยหมัดก่อน
คู่
หมัดซ้ายอ่ะ
ยังเบียดกันสนุกครับไม่ยอมเริ่มจะชิงเดินบ้างแล้วนะครับเพชรมงคล
เอาดิเอาดิ ต่อยแล้วเตะดิ
ซ้ายออกไม่เยอะซ้ายออกไม่เยอะครับ
เอาดิ ต่อยแรงต่อยแรงต่อยแรงหมัดซ้าย
โอ้ยมีขโมย เพชรมงคลลากมาลากซ้ายมาอัดฉีดกำลังใจจากพี่น้องแฟนมวยนี่มีของให้เยอะอยู่แล้วครับ ล็อกเลื้อยล็อกแต่ว่ามือเหนียวโอ้ล็อกโอ้เข้าข้อเลยครับจังหวะจับของภูสิงห์นี่
เป็นลองเป็นลองเป็นลอง
อาจจะเป็นอาวุธไม้ตายที่น่ากลัวครับ นี่ครับ
ต่อยหมัดต่อยหมัดไปต่อยหมัดไปหมัดซ้ายอ่ะต่อยไป หมัดซ้ายอ่ะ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 
โอ้โห ลูกนี้
ต่อยหมัดเด้
คู่ครับไป
ต่อยแล้วค่อยเตะอย่าไปเตะก่อนเขารอบังอยู่แล้วเขารอบังอยู่แล้ว ต่อยหมัดไปก่อนต่อยหมัดไปก่อน ต่อยหมัดไปก่อนต่อยหมัดไปก่อน ต่อยหมัดเด้หมัดซ้ายยังอ่ะหมัดซ้ายยังอ่ะเออหมัดซ้ายยังอ่ะ
ดูครับคอยเก็บคอยแต่งอาวุธแล้วครับโอ้โห
หมัดซ้ายก็หมัดซ้ายก็หมัดซ้าย
หมดยกครับหมดยกที่สี่
หมดยกสี่หมดยกสี่ ก็กล้าออกก็กล้าออกมีศอกด้วยมีศอกด้วย
5 ดาวอิ่มทุกที่อร่อยทุกคนครับโทร 02 800 8000 ครับ
ยกสุดท้ายยกสุดท้าย ได้ลุ้นเว้ยได้ลุ้นอีกยกเว้ยอ้าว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 เดินต่อยเลยเดินต่อยเดินฟันเลย
ขอบคุณนะครับ เยาวชนต้นกล้าน้องๆที่น่ารักของเราด้วยกำลังจะขึ้นยกที่ 5 แล้วครับ ขอบคุณธุรกิจ 5 ดาวครับอิ่มทุกที่อร่อยทุกคนครับ 028008000 บริษัทซีพีจำกัดผลิตภัณฑ์นมเมจิ
ต่อยก่อนเลยต่อยเลยเขาเดินมาให้ต่อยแล้วนะเอาเลยต่อยเลยบวกเลย เออละบวกเลยทั้งบวกหมัดทั้งศอกอ่ะเออละ
พร้อมด้วย
ทั้งหมัดทั้งศอกอ่ะเออดันไว้เออละ
โม่
เออทั้งหมัดทั้งศอกละเออฟันด้วย
รับประกัน2 ปี
เดินเลยเดินเลยเดินเลย เดินเลยเออเดินต่อยเลยไม่มีอะไรละเออเออไม่ต้องเตะแล้วไม่ต้องเตะแล้ว
นะครับ หาจังหวะ ไม่ปะทะด้วยแล้วครับตอนนี้
เออนั่นแหละเอาแล้วโดนศอกแล้วปั๊บโดนศอกแล้ว
คนนั้นพยายามจะเบียดต้องมีหมัด
เออโดนศอกแล้วแล้ว
โอ้โหพอเข้าในนี่โดนล็อกอยู่เลยนะครับวงในนี่ล็อกแข็งแรงจริงๆนะครับภูสิงห์
ผลักออกไปครับเพชรมงคลครับต่อยหมัดฟันศอกเท่านั้นครับพอภูสิงห์ วันนี้โอ้
ไปยกก่อนทำไมวะ
ขโมยต่อยก่อนด้วยครับ
จังหวะลงเขาก็เตะเอาเด
เพชรมงคล
เออเออต่อยอย่างนั้นเดินต่อยไปเลย
วงในแต่ว่า
มันต้องต่อยหลายๆหมัดอะ
แก้ในไม่ได้ครับ จังหวะแกล็อกนี่แกล็อกแบบ
ต้ องให้ต่อยกระสอบแล้ว
ตายเลยครับภูสิงห์
อ่ะ
ตอนนี้ใช้ฝีมือแล้วครับ
พอมีอัดเสียเยอะแล้วมันต่อยหมัดไม่เป็น
แข้งขวา ยัดเข้าไปอีก
ต้องให้ต่อยกระสอบเยอะๆต่อยหลายหมัดหลายหมัดหลายหมัด
เพชรมงคลไล่ตอนครับ หมัดกระศอกจะสำแดงเดชได้ไม่ได้ครับ อาวุธอื่นนี่น่าดูเสียเปรียบโอ้โหวันนี้กว่าจะเข้าไปนี่โดนหมัดขโมยต่อยของภูสิงห์ก่อนด้วยครับ
มันไปยกขาก่อน จังหวะขาลงเขาก็เตะ
สถานการณ์ที่
เข้าไปแม่งไปตั้งรอเขาแล้ว
มันไปตั้งเพราะเจ้าของลงเขาก็เตะเอาบัดเนี่ย
ยากนิดหน่อยครับในฝ่ายน้ำเงินเพชรมงคลนะครับปกตินี่สุดยอดฝีมือเลยนะครับ
ไปตั้งรอ
เขาเยอะมากเลยต้องยกขาขึ้นนะฮะ
เกมนี้
ขาใส่มัน
ตามหลังอยู่หน่อยนึงแล้วครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องเดินไวเดินเร็วแล้วครับ
อันที่เตะก็เตะโลดไป ยกจังหวะเจ้าของลงเขาก็เตะเอา
ตอนนี้ภูสิงห์ต้องมาเป็นมวยฝีมือแล้วครับพี่อาลี
โอ้มันต้อง
อันมักไปยกหลอกเขา
ตั้งรับนะครับเพราะว่าคุมเกมคุมจังหวะได้หมดแล้วนะครับ
ต้องให้ต่อยมาได้หลาย
มีลูกถีบจังหวะแข้งขวาหมัดขวา
มันไปยกมันชอบไปยก
เพชรมงคลเองก็พยายามจะขยับเข้าไปโอ้โห
ต่อยแล้วออก ต่อยแล้วหลายหมัด
เป็นชุดนะครับต้องทำให้ต่อเนื่องกว่านี้นะครับ
ต่อยหลายหมัด
เดินช้าไม่ได้นะครับนี่นะครับภูสิงห์โอ้โหจังหวะ
หลายหมัดก็ไปหลายหมัดหลายหมัดหลายหมัด
ขวาเข้าแล้วก็ล็อกเอาไว้อีกครับ
หลายหมัดหลายหมัดหลายหมัด
ตอนนี้นี่คิดอะไรได้แบบนั้นเลยครับภูสิงห์ นี่เป็นคู่รองนะครับเดี๋ยวจบคู่นี้คู่ต่อไปห้ามพลาดเลยครับสุดยอดฝีมือในรุ่นแบนตัมเวทครับ 118 ปอนด์
คู่ชกเปลี่ยนคู่ชกเปลี่ยนคู่ชก
โคจรมาเจอกันได้ถูกเวลาเหมาะเหม็งมากครับธีรพงษ์ดาบพิษบางรัก
ตอนนี้ อันไปยกทำไมวะ
แดงนะครับเจอกับน้ำเงินก็คือเหนือพยัคฆ์วสังไพร
ชอบ ไปยกตั้งก่อนไปตั้ง
118 ปอนด์
เขาก็ไม่เตะเวลาตัวเองเอาขาลงเขาก็เตะเลย
คู่ระหว่างธีรพงษ์กับเหนือพยัคฆ์
ต้องแก้ไขลงเนี่ย
อาจจะเป็น
เตะก็เตะเลยไม่ต้องไป
คู่ต่อกรคนต่อไปของแชมเปี้ยนพายทีวีนะครับเจริญสุข
ตั้ง
พานทองเหลือหรือบุรณามวยไทย
เตะก็เตะโลด ไปยกหนึ่งนั่นไปยกหนึ่งละ
ตอนนี้เจริญสุขก็ต้องบอกว่าฮอตฮิตติดลมบนไปแล้วครับ
เขายังไม่ได้เตะอะไรไปบังเขาละ
นั้นต่อยรายการใหญ่ครับศึกเพชรยินดีมวยไทยพรีเมียมชนะ 30 ล้านไปแบบ
นั่น มันติดนิสัยแล้วต้องแก้ตัวเนี้ยลูกนี้ต้องแก้
อินโดเนียเร้าใจแล้วก็ประทับใจแฟนมวยทั่วประเทศครับไม่แน่นะครับธีรพงศ์กับเหนือพยัคฆ์ใครชนะก็มีโอกาสได้ชิงแชมป์พายทีวีนะครับกับเจริญสุขต่อไป
แพ้ครับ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  แพ้แล้วครับแพ้แล้วครับแพ้แล้วครับ
เดี๋ยวดูการตัดสินอย่างเป็นทางการครับคู่รองคู่ที่3ครับภูสิงห์กับเพชรมงคล
แพ้แล้วครับสู้ไม่ได้แล้วครับ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่น้องเอาใหม่
ฝ่ายแดงครับกิเตลำไซครับ
กระดูกเรายังน้อยเอาใหม่เอาใหม่แก้ไขไป
ไปรับจิตรักเลยครับเจ้าภูสิงห์ทองภูรีสอร์ท
มีลูกแก้ไขเยอะอยู่ ชอบไปยกก่อนเขายังไม่ได้บังเลยไปยกก่อน
คะแนนใบที่ 2จะจบใบสุดท้ายครับภูสิงห์ทองสวนภูรีสอร์ทครับโอ้โห
เขายังไม่ได้เตะเลยไปยกก่อน แพ้ครับแพ้ครับ